ครับวันนี้พาเพิ่น พิกัดนะครับ ตลาดบ้านหันครับวันนี้โอ้งัวหลายครับ วันนี้พาเพิ่นมาเบิ่งงัววันนี้ พาเฒ่าแก่มาเบิ่งงัวครับวันนี้เฮาสิได้เบิ่ง ตลาดงัวเฒ่าแก่มาหาซื้องัวครับวันนี้ โอ้ใหญ่ครับ
45,000
45,000ครับโอ้โหเป็นอนาคตพ่อพันธุ์
ได้เลยล่ะ
ครับได้เลยบ่ครับซ้ำนี่ เพิ่นได้ราคากันไปล่ะเฮาสิได้กันแล้วคุยราคากันเนาะ ครับ โอ้ ครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับนี่ครับ45,000ครับ โอ้บรรยากาศคือคักครับ ใหญ่ครับมื้อนี้ เอาสิได้มาเบิ่งความเป็น ว่านะ เรียกเขาครับ ถือว่าตลาด เอาหา เอาให้ได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตลาดบ้านหันครับ จังหวัดมหาสารคามมื้อนี้ โอ้พ่อค้าคือคักครับ เอาสิได้เบิ่งว่า เอาสิได้ต่อเบิ่งการต่อราคางัวของเพิ่น ว่า โอ้หมอเลี้ยงงัวนี่เสียงเดียวครับ ราคาได้ยักน้อยนี่เกิดเลยครับ ที่ตลาดใหญ่สุด แถวภาคนี้ ให้เพิ่นสี่ครับเพิ่นมาโอ้แดงทั้งนั้นเลยครับ รายการ เอาเห็น หาเดี๋ยวนี้เพิ่นเขาแก้วเพิ่นหางัวโคมครับให้เพิ่นเบิ่งงัวโคม สิได้เบิ่งราคาว่าราคางัว มันเป็นจังไดแล้ว เพิ่น ฮะ โอ้เพิ่นนั่น
เงินน้อย
ลองถามราคาจากโตเบิ่งครับ
เป็นขีดละ
เพิ่นฉีดแล้วเนาะครับ ถาม นี่เจ้าของมันนะ เนี่ยเขากำลังนี่ครับ เขากำลังต่อวัวกันอยู่นะครับมาสิได้เบิ่งว่ารายการ เบิ่งมื้อนี้ช่อง บ่าวไทยแลนด์ก็จะมาเบิ่งนะครับ ว่า ราคางัวเป็นจังไดหลังจากที่บ่ได้มาตลาดงัวตัวเนี้ย นี่เพิ่นเฮาสิได้คุยเรื่องงัวโคมครับว่าราคามันสิเป็นจังไดนะครับ โอ้งัวก็ใส่
แม่ม่านบอกครับนี่
ของไผเจ้าของนี่ครับ
ของ
อย่าหามอย่าหาม
หาวิธีการส่งออกนะครับ โคม
แม่ลูกห้อง50,000ครับพ่อ
ใส่ แม่ลูกใส่ลูกมันตัวใดครับ ลูกตัวนี้ครับ พาเฒ่าแก่มาเบิ่งงัวมื้อนี้อะ เบิ่งลูกมันกันครับ เฒ่าแก่เบิ่งทางนี้โอ้ โห นี่ครับนี่แม่ ลูกพ่อใดครับเนี่ย
50,000ครับพ่อ
โคมนี่ว่าครับ50,000ครับเบิ่งโอ้หนังไหมโค เอาเพิ่นหาโค50,000มาครับครูนี่เพิ่นมาหางัวโคม เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นย่างเบิ่ง อันนี้50,000ครับ ถือว่า ตะกี้นี่ ซื้อบ่ได้ครับงัว จากหน่อยนะครับได้ งัวสิหายจักหน่อย <laughs> อ่ะ เบิ่งครับ ต้องออกด้านข้างครับ ตัวมัน มีเวลาหาอยู่เบิดมือแล้วมื้อนี้ ก่อนสิบ่าย ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้ ครับ
14,000ครับ
14,000ครับ
โอ้ 24,000
24,000ครับตัวนี้ พ่อใดครับลูกพ่อใดตัวนี้ อันนี้เขามาเช็คราคางัวกันเลยครับ
โอ้ยตาพ่อใหญ่กันผม
24,000เนาะ
งัวพ่อใหญ่แม่ตัวนี้
แต่เพิ่นขายแล้วเหรอ
ขายแล้ว13,000
โอ้นี่ครับคู่นี้เลย13,000ครับถือ ตัวเดียว
ตัวเดียว
โอ้อนาคตพอพันธุ์ โอ้เพิ่นเริ่มกล้วยกับมีครับโอ้ใหญ่ครับถือว่าเป็นบรรยากาศที่เฮามาเบิ่ง ช่วงนี้ช่องนี้แหละโอเคครับ เบิ่งเช็คราคากัน โอ้เถิกตัวนี้นะ เปิดไป เบิ่งราคากับมาทายว่าราคาตัวนี้เท่าไหร่ ต้องถามกันอ่ะ แสดงว่าฮะ ตัวเท่าไหร่ครับ
เจ้าของบ่อยู่
เจ้าของบ่อยู่ครับเจ้าของเพิ่นไป เสียดายเสียดาย เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
จังซี่นะครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
เร่งซื้อนะครับ
18,000อ๋อแม่ลูก18,000ครับ
บางที่ก็น่าเห็นใจนะครับ
เพิ่นเปิดเรียบร้อยปิดเรียบร้อยแล้วครับนี่ตายได้แล้ว
ซื้อกำลังมัน นะครับ
ซื้อให้แน่
ตัวนี้เท่าไรก็พ่อ
9,500ไอ้
ตัวเถิก
ต่อได้อีก
9,500ต่อได้อีกต่อได้เท่าไรล่ะพ่อ
ก็เพราะว่าแล้วถ้าผู้ที่มาต่อต่อก็ต้องซื้อ แม่นแม่นไอ้แม่นเบิดและบ่ตัว
<laughs>
อยู่อำเภอนามนหั่นล่ะ
พวกผมก็อยู่นี่ล่ะอยู่โรงสีนี่
ครับ ก็เห็นกันก็รู้จักกันล่ะ
เอา จะน้อยพอก็ได้ขายดอก
เอามาสามไม้ขายไปละสอง
น้ำมันเนี่ยมาหลายน้ำมัน
บ่เห็นมาสองคันบ่มื้อนี้
มัน
จังว่าได้ก็ดีหารถใส่เมียอีก
อันนี้แม่ลูก ลูกผู้ลูกแม่ครับ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้ 22,000เนี่ยนะครับเด้อลูกผู้ครับ 22,000ให้เพิ่งเทียบลักษณะโอ้ลูกผู้ 22,000ครับตัวนี้ 16,500จักปีเลยครับตัวนี้ 16,500นะครับ เกิดแม่ 51,000ครับ แม่ลูกคู่นี้เป็นลูกแม่นะครับได้ 51,000ครับ ถือว่าราคาโอ้ลูกงามลูกงาม 51,000 ครับ ให้มาเทียบราคากันนะครับอยากให้มาเทียบราคาของเงินทุกตลาดนะครับถือว่าราคางัวก็ถือว่าถือครับปกติบ่ได้เลยครับ ตัวนี้ 51,000ครับแม่ลูก 51,000สิลดลงมาได้สี่ ครับ เท่าไหร่ครับแม่ดำ
เอาประกาศนะครับได้ซื้อว่าแม่ลูกราคา13,300นะครับ
ราคางัวก็
แม่สีขาว
กำลังดีครับ
นะครับ แม่กับสีให้น้อยแล้วนะครับไม่จ่ายเงินของรายการเลยนะครับ แม่ลูกสีขาว
รายละ23,500ครับ ตัวนี้ท้อง7 เดือนครับ
23โอ้งัวขายแถวนี้ใหญ่ครับ 23,500ไอ้ท้องแรกป่ะครับนี่
แม่นครับท้องสาวตัวนี้ครับ
ท้องสาว มาเลยครับนี่ถือว่าตลาดงัวน่าซื้อครับเพราะว่าถือว่าราคางัวช่วงนี้ครับช่วงที่มันทำนี่เฝ้าซื้อไว้ครับ ต่อไปมันขึ้นถือว่าพร้อมที่เป็นนั่นนะครับเป็นสาวแล้วนะครับนี่
ครับครับ
ครับฝากเบอร์นะครับ
065
065
462 462
462
9962
9962ให้ห้อย
ห้อยกิดครับ
ห้อยจิตครับ
ย่างตลาดครับ
ย่างตลาดครับติดต่อนะครับอยู่ใกล้กันครับน้องสี
ครับ
มาเมื่อนี้พลาดยังเห็นเบอร์งัวเทียบเพิ่นท่านได้ขายกับโทษติดต่อกันนะครับเด้อมันเป็นสาวอยู่ติดเบอร์นำแสดงว่าส่งเอฟได้ครับผมไปสีหางัวแม่สาวนะครับ เด้อตลาดบ้านหันครับจักปีแล้วครับนี่ จักปีแล้วงัวตัวนี้
เดือน2 เดือนครับ
มาจากบ้านไหนครับงัวตัวนี้
บ้านชิงเยื่องครับ
อ๋อเชียงยืนครับ อันห้องเท่าไหรครับในห้อง
16ครับ
16ครับต่อรองกันได้ครับเอาผู้ใดสนใจเอาให้เบิ่งรอบๆตัวหลังนะครับ ว่าช่วงนี้เฝ้าไปเลี้ยงครับจักหน่อยหนาฝนมาแล้วครับเนาะ ขอเบอร์นะครับ
065
065
281
281
5355
5355ห้อยยังครับ
สมปองครับ
ห้อยสมเกาะห้อย
สมปองครับ
ห้อยสมปองครับมาติดต่อเพิ่นมาครับเทียมมันเพิ่นท่านได้ปล่อยหรือเพิ่นมีงัวงาม เหลืออีกก็โทรถามกันได้หรืออยากหาสเปคงัวตัวใดก็โทรถามมาได้เลยครับเด้อ ครับเอา ขอบคุณมากครับ เศร้ากลัวเท่าไหร่ครับ
23,500
ฮะ
23,500ครับ
23,000ครับตะกี้ว่าได้แล้วครับเนาะ
40,000ละครับ
ฟ้าวซื้อแม่นบ่ครับ ช่วงนี้ฟ้าวซื้อเลย
ให้โปรโมชั่นไปเลย
ครับ แดงยังสีดูโอ้ตะกี้นี่40,000บ่อยู่เนาะครับเนาะ ฟ้าวซื้อช่วงนี้ล่ะก่อนมันสิขึ้นนะครับ
ถือทรัพย์ หาบ่ได้ปอด
ปาดเบิ่งหางครับเบิ่งโคกหางครับนี่แหละครับคือ
เชื่อดีตั้งหาก
ครั้งแรกช่องเฮามาไฟใหญ่ครับอยากให้เห็น ไปแต่ตลาดน้อยๆตลาดใหญ่ครับอัน20,000เท่าไหร่ครับ
ตลาดนี้ไง 3,500ครับ
3,500ครับในห้อย
สมบัติน้อยเสียงระฆังทองครับ
สมบัติครับ ขอเบอร์เลยครับขอเบอร์เลย
972688643ครับสมน้อยเสียงระฆังทองครับ
ครับอีกครั้งหนึ่งครับชัดเจน
0972688643 สมน้อยเสียงระฆังทอง
ครับอยาก
โกสุมครับ
โกสุมพิสัยอยากหาง่วงงามติดต่อเพิ่นได้
แม่นครับ
เสี่ยวใส่ได้ใส่ได้
มีทุกไส้ครับ
มีรถส่งนะบ่ครับส่งว่าจังโทษติดต่อเพิ่นนะครับเนาะ
มีครับ ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เปิดราคาสิหรอครับตัวรองกันได้
ครับ37ครับโต
37,000
37,000โอ้
ต่อรองกันได้ครับต่อรองกันได้
โห37,000ครับตัวนี้ ให้เบิ่งราคาของตลาดบ้านหันครับ37,000คุยเรื่องไงเบิ่งนมโคเบิ่งนมเบิ่งหยัง37,000เพิ่นว่าต่อรองกันได้ ครับ ขอเบอร์นะครับเทียบเพิ่นว่าอ๋อ
063ครับ
063
025
025
8191ครับ
8191
ห้อยเก้าบรบือครับผม
หอยเก่าระเบิดครับ สนใจเทียบเป็นถ้าได้ออกก็โทรตามเลยนะครับ เด้อ
รับส่ง300 เมตรอีก
ครับ <laughs> แล้วส่งโอ้งัวเพิ่นงามครับงัวเพิ่นงามเพิ่นหางัวลูกแรกครับ หางัวได้งามครับ ตัวนี้24,000นะครับเพิ่นปล่อยไว้แล้วนะครับเนาะ พอออกไปพ่อนี่
ออกแล้ว
ออกแล้วครับป้าดเบื้องหลังมันไหนครับ เบื้องสอดงัวเพิ่นครับสองเท่าไหร่ครับ24,000
ครับผม
สมัยตะกี้น้องพ่อนะ
ครับ
40,000 50,000ยังคุยกันบ่ได้เลยเนี่ย เบิ่งครับตัวนี้งัว งามโองคักหนาเนี่ยโอ้ย 24,000 ครับพี่น้องเลยตลาดบ้านหันครับพิกัดเลยไผมาเบิ่งงัวงามงัวหยัง พ่อใหญ่เบิดและบ่
เบิดแล้วเอางัวมาสองตัว
พ่อใหญ่ขอเบอร์เนี่ยเทียต่อไปเทียมีไอ้ FC อยากต้องการหางัว
00801530433
0433ได้ห้อย
ชื่อว่าพ่อใหญ่บุญจันทร์ศรีภักดี
พ่อใหญ่จันทร์ศรีภักดีป้าดเบิ่งงัวเพิ่นเนี่ยเพิ่นหางัวมาจะมางามแต่อยู่เฮียนมีบ่พ่อเนี่ยหรือว่าเฮาหาออก
ผมเห็นงัวขุนอยู่ครับ
ป้าโอ้ เอาติดต่อพ่อเพิ่นนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นมีงัว เที่ยจะไปเบิ่งเฮียนเพิ่นหรือต้องการสเปคหางัว จังซี่ให้แน่
ครับ
พ่อก็หาให้ได้
ครับผม
ครับครับพ่อครับ เบิดแล้วเพิ่นว่าพ่อไม่ได้กลับ
เบิดแล้วเบิดแล้วครับมีแต่สิกลับอย่างเดียว
โอ้ย เบิ่งหน้าพ่อเพิ่นสิว่าหน้าตาเป็นไงเอาพ่อเอาครับขอบคุณมากครับพ่อ
ครับ
แม่ลูกเปิดไว้21ตัวเทิกบ่ครับ ตัวเทิก21 อันนี้ แม่ขาวลูก ตัวเทิกครับ เป็นพ่อคุณตาเปิด21ครับ 20,100นะครับ ต่อรองกับเพิ่นได้ครับ เทิกนี่เท่าไหร่พ่อ13ตัวนี้เดี๋ยวพ่อตัวนี้15 13ต่อได้เยอะมาพอเนี่ย โอ้13 15ตัวเทิก ถือว่าราคางัวตัวเทิกก็ถือว่าโอเคเนาะ คุณตาว่าต่อได้ครับต่อได้ตัวนี้13มาสองตัวพ่อมาเนี่ย
ว่าสามตัว
เอาสามตัวไปแล้วตัวหนึง มาจากไสล่ะพ่อ
จะถู
จะตุ <laughs> ตัวนี้16,000ครับตัวนี้16,000ครับโอ้สูง140กว่าเลยครับมันชน อันห้อง11,600
16,500
1,500ครับขอเบอร์นะครับเทียมให้ข้าเจ้าทั่ว
083
083
678
678
6124
6124นายห้อย
อิ๋วจ้ะ
นายห้อยอิ๋วนะครับได้เอาผมไปเบิ่งอีกรอบหนึงครับนะ ไปอยากต้องการหางัวช่วงนี้หางัวเขาครับก่อนที่หน้าฝนมาช่วงต่อไปนะครับหาหญ้าง่ายเลี้ยงง่ายครับเอาติดต่อนะครับเทียอยากหา จะคุยหยังก็เพิ่นให้เพิ่นหางัวได้ให้ก็โทรติดต่อเพิ่นนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ
แม่เฒ่าไปเนาะ14,000เลย
นะ
14,000
ครับ ครับช่อง บ่าวไทยแลนด์ก็ขอยุติในการ มาเบิ่งตลาดงัวบ้านหันครับพิกัด บ้านหันครับ จังหวัดมหาสารคามครับตลาดใหญ่สุดครับมื้อนี้บรรยากาศก็ถือว่าราคางัว น่าซื้อครับฝากมาเบิ่งได้ครับพิกัดทาง ไปร้อยเอ็ดครับ